ขอเรื่องเล่าไทยประสาทสักเรื่องได้ไหม
ผมโดนกสดยิงแต่อยู่มสองเข้าหัวใจ
ฮะ
กสดยิงผมตั้งแต่ผมอยู่มสองไทยประสาท
กสดยิง
โดนปืนคิงคอบล่ายิง
กอดอจะมีแต่คิงครับ มีคิงเดียว
แต่ มันไอ้พวกนั้นมันแล้วผมไม่เคยแจ้งความ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมันเป็นเรื่องของ วัฏจักรจิโก ใช่ป่ะพี่
เครื่องไหมเครื่องไหมตอนนี้
แต่สำหรับผมอ่ะ ถ้าอินไม่เป็นปีหนึ่งผมอินทละ ไออาจารย์ประเทศอ่ะเป็นผอไทยประสาทเป็นผอตลิ่งชันแต่ติดคุกอยู่ด้วยกันลาดยาว
ใช่แต่ แต่เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนนักโทษด้วยกัน
เป็นผอโรงเรียนผอโรงเรียน
เจ้าของโรงเรียน
สำหรับ สำหรับชาวปหกนี่คนนี้ครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้
เด็กไทยประสาทผมมั่นใจว่ายุคผมอ่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฉีดผงหมดแต่ยุค
ผมมั่นใจผมไปผมไปห้องน้ำมาแล้ว
แต่ แต่ยุคเนี้ยได้ดีพี่หลัง ยุคนี้ได้ดีหมดเพราะว่าเป็นเจ้าของเว็บบอลเว็บพนันหมดเลย
นี่นี่อะไรเนี่ยนี่
ไงล่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
น่ารักเนี่ย
อันนี้อันนี้ไทยแบบปัจจุบันเหรอ
ลูกใคร
หลานหลานหลานยาหลานยาเจ็ด
อ๋อหลานยาเจ็ดแล้วเจ็ดสิบ
โอ้
เพราะอะไรว่าพี่เพราะว่าผมมองไอ้เนี่ย ถ้าอยู่ในคุกมันน่ารักมาก
เออ
ผมรู้แล้วว่าไม่ไม่ได้ไทยประสาทหรอกแต่ว่าผมรู้ว่าเขา
ทรงทรง
หัวใจเขาได้
เออโอ้โหให้ประสาทแต่งตัวงี้เลยปะเนี่ย
หลานหลานนี่
นี่
ดีครับดีครับ โอ้
ตัวมันอะกล้องพี่ถ่ายไม่พอหรอก บอกให้
เดี๋ยวก่อนฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่วันนี้ผมรอคุณคนเดียวเลยเนี่ย